มิ้วมิ้วมาทำไมอ่ะหันหน้ามา สวยมากเลยนี่ อ่าแม่ให้ดูรอบๆอืม มาแล้ว โอ้อันนี้มีสีนี้ด้วย อืมไป
มันมีแบบนี้นะแม่ ตรงนี้มันมีแบบนี้
ไปแม่พาเข้าไปดูข้างใน
เฮ้ยเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เดิน
เออ ข้างในนะ ข้างในจะเป็นยังไงนะ อยากดูจังว่าเป็นยังไงอ่ะ เหยียบแต่อันนี้หนู เหยียบอันนี้
นี่ไงตรงนี้รูปได้อ่ะขึ้นมาห้องนี้
น่ากลัวจังอะแม่
อืม
อืมเดี๋ยวไปแยะนะ
ไป ไปขึ้นไปข้างบนไหม
ขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งเหรอคะ
ใช่ไป
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เดินไปไหม
ตรงมา
ขึ้นไปเลย
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ไง
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่แล้ว
เฮ้ยกลัวจังกลัวตกจัง
มา เดี๋ยวตอนลงมิอุ้ม โอ้โหเห็นไหม
เฮ้ยเราขึ้นมาจากสูงดีเลยอ่ะอุ้ย สูงมาก
ไปไม่ได้นะเพราะว่าเอาไม้กั้นไว้แล้วนี่ นี่ไงตรงที่เรามาวันแรก
ใช่
มา
ทำไมเราต้องขึ้นมาด้วยเหรอแม่คะ
ขึ้นมาดูไง
เหรอคะอยากดู
สวยมาก
เฮ้ย มันมีด้วยนะ
อืม
นี่ไง
อ่ะนั่ง
ไปน้ำตกด้วยไปน้ำ
สวยมาก
เราไปทำทำอยู่บ้านเราได้
สวยมากนี่
กูยากอย่าง
นี่เต็มพื้นเลย
นี่ไงวันที่เรามาตอนนั้น ยังไม่ทำเลย
มันมีโต๊ะอาหารด้วย
มีปลาคาร์ฟด้วย นี่ไง
เฮ้ย ปลาเต็มหมดเลยอ่ะ
ปลาคาร์ฟด้วย
เฮ้ย ทำไมปลาเต็มจังอ่ะ
นี่ปลาคาร์ฟแบบบ้านตาเลยปลา
ปลาอะไรนะตุ้ยนี่
เฮ้ย
คาร์ฟ
เฮ้ยแม่
ใส่ไม้ไม่ใช่ปลานิล
ปลา
เหรอมันไม่ใช่ปลาคาร์ฟเหรอเออปลาคาร์ฟจริงไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูข้างล่างเหรอ
ปลา
มีปลานิลด้วยนะ
เฮ้ยปลาปลา ปลาแม่ระวังโทรศัพท์ตกด้วยนะปลา
อืม เอาแม่ก็โตแล้ว
หนูกลัวตก
มาเร็ว แม่ก็โตแล้วไปเดินดีๆ ไปเร็ว
ลงไปลงไปเหรอแม่ หรือว่าขึ้นแม่
สวยมาก
เดี๋ยวอยากอยู่ตรงนี้
งามไหม โอเคไหมโอเคไหม
โอเค ตอนนี้ก็ลงไปใช่ไหมแม่
อืม
ลงไปใช่ไหม ยังไม่ลงใช่ไหม
สวยมาก ลงไปให้พ่ออุ้มปะพอแล้วหนูเบาๆ
เอาตะไคร้
อย่าเพิ่งลงมานี่
เฮ้ยเชื่อมตะไคร้
สวยมาก
ไปดูหน่อยป๊าป๊า
สวยมาก
เชื่อมตะไคร้